สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาอยู่กับเจ้า นารูโตะครับล็อกนารูโตะ ไล่ระบบแอร์ครับเต้ตามสั่ง ทำเองทุกอย่างเลย ทำคนเดียวเลย เปลี่ยนคอยล์ร้อน เปลี่ยนคอม นี่ครับคอม ไม่มีกำลัง ระบบดำนะครับเปลี่ยนหมด คอยล์ร้อน เริ่มต้นน่าจะมาจากตัวนี้หัก เริ่มแรกเลยน่าจะตัวนี้หักครับ พอตัวนี้หักก็ น้ำมันน้ำมันคอมหมดน้ำยาแอร์หมดไม่รู้ก็เปิด เปิดจน คอมน็อกครับ อะไรเหลือไปซื้อไดเออร์ ที่แรกซื้อไดเออร์มารูเล็กครับใช้ระบบตัวปิดมัน หาตัวปิดไปแค่เก่าเด้อ ไว้จะใส่กับขั้นอื่น รูเล็กไปเปลี่ยนใหม่ครับของเดิมมันรูใหญ่ แล้วก็เปลี่ยน เทอร์โมเทอร์โมก็จะเปลี่ยน แล้วก็ล้างคอยเย็นข้างใน เรียบร้อย นี่ล้างเรียบร้อยแล้วยัดเข้าไปแล้ว เหลือทดสอบ เราต้องทดสอบให้เสร็จก่อนนะครับเราถึงจะประกอบ เคยประกอบแล้วมาทดสอบได้รื้อใหม่ ทีนี้เอาใหม่ต้องทดสอบก่อนค่อยประกอบ ใส่ฝาครอบล้อใส่ กันหมา ใส่ผ้าใบก็เหลือใส่ปลายท่อ กันชน แล้วก็หมวกนะครับใส่หมวกคืน นะ ราคาห้าแสนห้านะครับคันนี้ อันนี้ก็เพิ่งเอาเครื่องลงไปได้มาจากเชียงกง ไปใส่เจ้า เอฟ วัน ครับ ใส่ปลายท่อนะครับใส่ที่เดิมรูเดิม หม้อแบตก็เปลี่ยนให้ใหม่ เดี๋ยวยางข้างนี้ผมจะหามาใส่ให้ใหม่ครับยางฝั่งนี้ ฝั่งนั้นโอเคอยู่แต่ฝั่งนี้น่าจะหาใส่ให้ใหม่ครับ ทั้งสองเส้น นะ ยางหน้าก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่มีลายอยู่ ส่วนตอนนี้รอรางกระจกครับ รางกระจกพร้อมมือหมุน สั่งของไปตั้งอาทิตย์ที่แล้วนะของยังมาไม่ถึงเลย ไม่รู้ไปตกค้างอยู่ไหนเนี่ยรางกระจก เปลี่ยนให้ใหม่เลย พวกผมพวกอะไรซักหมดแล้วครับเหลือเทสแอร์แล้วก็ รางกระจกประกอบใส่หมวกใส่อะไรกลับคืน ก็จะ รถหล่อครับ กันชนเราจะใช้เป็นกันชนตัวนี้ครับผม ซื้อไฟมาแล้วนี่ครับเป็นกันชนตัวนี้ ที่ หลวงพี่จวดเอามาขายให้ครับเป็นของหน้ายักษ์ บ้านหน้า ตัวนี้แพงหมื่นกว่าบาทถ้าไปซื้อเซียงกงแต่นี้มีตำหนิครับ ตำหนิก็ไม่เยอะหรอกตรงนั้นนิดเดียว ก็ยังดีกว่ากันชนเดิมอ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันชนเดิม กันชนหน้ายักษ์นี่แพงกว่ากันชนเดิมสามสามเท่า กันชนเดิมตำหนิเยอะครับ ไม่อยากใส่ให้เลย นี่ หัก นี่หมวกครับหมวกสภาพดีๆเลย เดี๋ยวเอาไปใส่กับ อะไรถอดออก ทำแอร์เสร็จก็ ประกอบกลับครับ ประมาณนี้กระจกนาซา ใส่เรียบร้อย บันไดข้างเก๋งใส่เรียบร้อย นะครับ แหมเหมือนรถใหม่เลย เครื่องฝาแดงครับเครื่องดี เดี๋ยวเอาไปเช็คเบรกนะครับเบรกตอนนี้เบรกน่าจะมีรั่ว เบรกรั่วครับทุกคันผมเช็คเบรกให้หมดนะครับ รถลูกค้าทุกคันพอเสร็จจากตรงนี้ก็เอาไปเช็คเบรกครับกับช่างหมู ทำระบบเบรกให้เรียบร้อย แต่เราต้องเก็บเก็บเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวอายเขาเวลาไปจอดที่ร้านซ่อม ใส่โอลิงไปละเต้ เดี๋ยวเราจะมาลองแอร์กัน ให้เต้ทำเลยผมไม่ได้บอกอะไรเลยนะให้เต้ทำเองเลย แต่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงเพราะว่าซื้อแผงแอร์มาจาก เซียงกงนะครับ ท่อแป๊บมันขาดก็เลยไปเชื่อมเรียบร้อยแล้วแหละเชื่อมให้เรียบร้อยแล้ว มันมันอ่ามันนี่ไม่นานอ่ะมันค้างไว้นาน แป๊บมันก็เลยเป็นขี้เกลือนะหมุนออกมาเลยขาด เชื่อมเรียบร้อยแล้วครับกำลังหมุนใส่ นี่ก็จะเอาไปแปลง แปลงกันชนใส่ให้พระยศรีแปลงกันชนใส่ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อย ปลายท่อก็จะใส่อยู่สารคามนี่แหละ ให้มันเสร็จอยู่ที่นี่หมดเลยทุกอย่าง เดี๋ยวมาดูแอร์ครับรอดูแอร์ ไปซื้อไดเออร์อยู่ อ่ะกลายเป็นว่าภารกิจของช่างเต้ไม่เป็นที่สำเร็จเพราะว่าโดนช่างเชื่อม ขัดสเต็ปครับ ช่างเชื่อมไม่เป็นมวย นะนี่ ช่างเชื่อมไม่เป็นมวยครับดูดิ ดูเบลเลอร์เลย เอาเจ้มือน้องกับไรอ้อมอ้อมอ้อมมันก็อยู่ด้วยล่ะเอาอันนี้ไปเพิ่นไล่อ้อมอ้อมอ้อมก็อยู่ เออ ถอดสองครั้งแล้ว ทีแรกอันนี้ เกลียวตัวนี้ไม่ก็เชื่อมแล้วอยู่แล้วตรงนี้อยู่แล้ว เต้เต้ให้เราย่ำมานี่ให้น้ำนะเต้นี่ย่ำรอบๆให้น้ำเนี่ย ตัวนี้ให้เทียบอยู่ แต่น่าจะเย็นนะเพราะว่า แป๊บมันเริ่มเย็นแล้วมันก็ระเบิดออกมานะครับ เอาถือว่าเป็นประสบการณ์ เพราะว่าวันนี้มันวันอาทิตย์ด้วยแหละ แต่ระบบก็โอเคอยู่เปลี่ยนเปลี่ยนเทอร์โมแล้วมันบ่เตี้ยเลย ลองมันก่อนเถอะ แต่ว่าเป็นไปได้มือกับเปลี่ยนเทอร์โมโหลด เอามันชั่วไปเลยเวลาลูกค้าเพิ่นเอาไปใส่มันจังสิบ่ว่าแอร์บ่ตัด พอทำเสร็จทุกอย่างปุ๊บก็จะเอาไปเอ่อไปทำ เบรก นะครับทำเบรกก็ทำกันชนใส่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะใส่มุงใส่หมวกเอา เอาสิยกหมวกใส่ไปยังคนหลายๆยกหมวกใส่แล้ว เออตรงนี้มืออื่นกับไปโรงเรียนมันเตะ เออเออเออมืออื่นยังใส่มันคำแล้วอื่นยังใส่ อ่ะ วันนี้ผมก็จะทิ้งทวนเข้าพรรษาครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าได้กินแล้วกินกับพ่อเยสีวันนี้ก็จะทิ้งทวนเข้าพรรษา ก็มาเข้าพรรษาพร้อมกันเด้อพี่น้องใครจะเข้าพรรษา เอา ยังเขาจะเวียนเทียนไป
เพี้ยนแล้ว
เวียนมาขึ้นเนี่ย พระเทศไป เอา กูผิดศีลมือหนึ่ง
เฮ้ยพาโอ้บทันเทศพาบทันเทศเทศ เทศมือน
จ้า อ๋อพี่แอมไปเอาเอาเอานั่นไปให้แม่อยู่จ้า เดี๋ยวกลับมา นั่งเรียนเดี๋ยวสิต้องทำไปย่างหมูสู้กิน เฮ้ยนั่นนั่นมึงเอาเอานั่นมา เป่าปูปูแล้ว ว่าติดเอาไปเอาเป่า ว่าทางกับปล่อยมันติดเองกัน
กำลังลุกเลย
บ่อยู่ บ้านอยู่บ้าน ไปหับมาล่ะบ่มันอันนั้นดอก ไปหับมาพี่ วางสั่นล่ะจักชวนสิมาบ่บ่เพิ่นก็เวียกหลายกันผู้เฒ่าก็ได้ แม่เฒ่า โอเคครับ เต้ก็บอกนี่กัน เอารถขึ้นให้นะท่านว่าซั่น เอารถบักไอ้ฝ้าประธานขึ้นเอาไว้มื้ออื่นไอ้ก็เอาไป เอาเทียบอาญาของว่าพี่เอานี่มันนี่ ถอยไปเสียบแล้วก็ดึงขึ้นรถนั่น มัดแท้มื้ออื่นไอ้ก็สิเอาไปพวกโตก็เฮ็ดอันนี้อยู่นี่ โอเคครับ ทิ้งทวนเข้าพรรษาก่อนครับ เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ ไปตั้ง แหมไอ้บูมยาวโอ้คือว่าใหญ่ขั้นนี้มาไปซอยรถแคบสองคันหน่อยไหม ยืนอยู่ทั้งๆตักได้ด้วยนี่ เออที่จริงน่าจะเอาบูมยาวไปเนาะผมก็ ถ้าเป็นผมผมก็น่าจะเอาบูมยาวไปอ่ะยืนบนข้างบนเอื้อมไปตักออกตักออก โอเคครับคันสีชมพูได้ขายแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ อำเภอชุมพลบุรีนะครับซื้อแล้วล็อกกี้สีชมพู เจ้า ฟ้าอะไรวะเจ้าสถานฟ้า <laughs> สีชมพู ล็อกกี้ราคาไม่ถึงสามแสน ขายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปส่งครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ